เลิกเป็นนางเอกขอดูแลสามีและลูก นาถยา แดงบุหงา หลังแต่งมีทายาท 3 คนให้เจ้าสัว นาถยา เบญจศิริวรรณ หรือกุ๊ก นาถยา แดงบุหงา สสกทม.พรรคประชาธิปัตย์ กับเส้นทางชีวิตในวงการบันเทิงและการก้าวสู่แวดวงการเมือง ก่อนหน้านี้กุ๊ก นาถยา แดงบุหงา เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักแสดงสาวสวยแห่งวงการบันเทิงไทย ก่อนจะเบนเข็มอาชีพ ในระหว่างนั้นเธอก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย รับงานถ่ายแบบและเป็นพิธีกรรายการเปิดใจดาราทางช่อง 7 จากนั้นกันทรี ณ สิมเสถียรก็ได้ชักชวนกุ๊ก นาถยา แดงบุหงา ให้เข้ามาแสดงละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ โดยมีผลงานที่สร้างชื่อในเรื่องข้างหลังภาพจากการกำกับของเปียกโปสเตอร์ในปีพุทธศักราช 2528 จากนั้นกุ๊ก นาถยาก็ได้ร่วมฝากฝีมือในละครโทรทัศน์และภาพยนตร์หลายเรื่อง กุ๊กยังเคยได้รับฉายาเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ เพราะมักเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้าหลายชิ้น และมีค่าตัวในราคาที่สูงมากๆ ถ้าเปรียบกับดาราคนอื่นๆในยุคสมัยนั้น ในระหว่างที่มีชื่อเสียง ได้แสดงประกบคู่กับดาราชายหลายคนเลยทีเดียว ปังมากจนถูกจับตามองความสัมพันธ์กับดาราชายอยู่ตลอด ผลงานละครโทรทัศน์ก็คือสงครามปาก มัจจุราชจำแลง คนมีข่าว วิมานไม้ฉำฉา บ้านศิลาทราย ถือเป็นนางเอกสาวสวยที่ในยุคนั้นฮอตมากจริงๆค่ะทุกคน และอย่างที่หลายคนรู้ว่าในอดีต กุ๊กเคยคบหาดูใจกับอดีตพระเอกแห่งยุคในสมัยนั้น อย่างหนุ่ยอำพล แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกรากันไป หนุ่ยได้แต่งงานไปกับมาช่าวัฒนาพานิช มีลูกชายด้วยกัน1คน ความสัมพันธ์ก็จบลง ถึงแม้จะจบความสัมพันธ์ในฐานะคนรัก แต่ความสัมพันธ์เพื่อนก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ปัจจุบันกุ๊กเองก็แต่งงานสร้างครอบครัวกับสามีนอกวงการ ดีกรีนักธุรกิจชื่อว่าสิรินเบญจศิริวรรณ และมีลูกสาวด้วยกันถึง3คน ที่ถอดแบบความสวยมาจากคุณแม่เป๊ะๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าหน้าตาดีกันยกบ้าน